ครับก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ สมจิตเอี่ยมโอภาสครับ วันนี้จะมาพรีวิวแสงจากตัวนี้ครับ Convoy S สอง พัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอด เอส เอส ที สี่สิบ D Dome นะครับ เอส เอส ที สี่สิบ D Dome แบบ ใช้โทลูอีนกัด โดมหลอดออกจนหมดนะครับ แสงที่ได้จะพุ่งนะครับ แสงที่ได้จะพุ่ง แสงจะออกขาวอมเหลืองนะครับ ไม่ไม่ไม่เหลืองมากนะ ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย เค นะครับ กล้องโทรศัพท์ไม่ค่อยโฟกัส มันไปโฟกัสที่อื่น นะครับ ตัวนี้ทำ ท้ายเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ มีไฟสีแดง ตัวไฟฉายก็สีแดงนะครับ ผมจะเปิดให้ดู นี่ครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ครับ แม่เหล็กแข็งแรง เดี๋ยว เราไปดูแสงกันครับว่าแสงจะเป็นไงนะ ตัวนี้ใส่โคมเรียบด้วย โคมเรียบนะครับ กระจกที่ใช้เป็นกระจกเคลือบ โค้ดลดแสงสะท้อนนะครับ กระจก เอ อาร์ นะครับ ทำไมถึงจะมองเห็นนะ อ่านะครับ ครับ ก็นี่นะครับ ไฟฉายของเรา ไฟท้ายสีแดงนะ ผมจะเปิดโหมดหนึ่งก่อน อันนี้โหมดหนึ่งนะครับ โหมดหนึ่งกินไฟอยู่ประมาณสองแอมป์ นะครับ กินไฟอยู่ประมาณสองแอมป์ กินไฟประมาณสองแอมป์นะครับ โหมดหนึ่ง ก็ได้แสงที่พุ่งกว้างนะครับ เดี๋ยวมาดู เทอร์โบกันบ้าง นี่เป็นเทอร์โบนะครับ แสงเทอร์โบ นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงด้านโน้นกัน ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นะ นี่กินไฟสองแอมป์นะครับ หมาวิ่งฝุ่นเยอะ กี้นี้นะครับ เทอร์โบ stop เทอร์โบ อันนี้ธรรมดาครับ เทอร์โบ ธรรมดา เทอร์โบ ธรรมดา เทอร์โบ อ่า ครับผม โอเคครับ จบรีวิวแค่นี้ครับ เนี่ยไฟฉายเนี่ยไฟฉายตัวเล็กอะเปิดแค่นี้มันก็ร้อนมือแล้วนะ ร้อนแล้วนะเทอร์โบนานขนาดนี้เริ่มร้อนแล้ว อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ